สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหญิงพระบ้านนะคะ ก็วันนี้นะคะ หนูก็มีรายการพระบ้านพระเหมานะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมค่ะพี่ๆค่ะ มีหลากหลายรายการแล้วก็หลากหลายราคานะคะ ชื่นชอบรายการไหนก็สามารถแจ้งหนูได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มรายการแรกนะคะ น้องหญิงก็ขออนุญาตฝากช่องทางการติดต่อไว้นิดนึงนะคะ ก็เป็นเบอร์โทร 0649738168 ค่ะ หรือพี่ๆสามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมทุกท่านค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่หนูอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ พี่ๆก็จะได้รับชมก่อนใครนะคะ พี่ๆค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ ก็มีหลากหลายรายการนะคะ หนูบริการจัดส่งให้ฟรีค่ะ แล้วก็มีเก็บปลายทางด้วยค่ะ พี่ๆค่ะชอบรายการไหนโทรติดต่อหนูได้เลยนะคะ หรือว่าขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะ กับช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะพี่ๆค่ะ สำหรับรายการแรกนะคะนี่ค่ะ เดี๋ยวหนูซูมให้พี่ๆดูกันชัดๆเลยนะคะ รายการแรกหลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ รายการนี้เป็นรายการที่1ค่ะ หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่200 บาทนะคะ เหรียญเก่าๆสวยๆเลยค่ะ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบค่ะ รายการนี้รายการที่1ค่ะ นี่นะคะ ปี2473ค่ะ หลวงพ่ออีนะคะ รายการที่1ค่ะ200 บาทค่ะพี่ๆค่ะ ชื่นชอบรายการไหนค่ะ แจ้งหนูไว้ก่อนได้เลยนะคะ โทรติดต่อได้เลยหรือว่าปิด ขอดูรูปเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ ปิดด่วนเป็นการโทรได้เลยนะคะ สำหรับรายการที่2ค่ะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่2ค่ะ เหรียญหล่อสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่2นะคะ หลวงพ่อทาค่ะ นี่ค่ะ รายการที่2เปิดแบ่งปันอยู่ที่200 บาทนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ รายการที่3ค่ะ นี่เลยค่ะ สำหรับรายการนี้ก็เป็นรูปหล่อนะคะ มีเก็บเลี่ยมกรอบแบบนี้ รายการที่3ค่ะ หนูเปิดแบ่งปันรายการนี้อยู่ที่200 บาทนะคะ ปิดด่วนโทรหาหนูได้เลยนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมช่องทางไลน์นะคะ ID Line เป็นเบอร์เดียวกันค่ะ รายการนี้เป็นพระกริ่งนะคะ ต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้เก็บเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะ รายการนี้รายการที่ 4 ค่ะ หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 200 บาทนะคะ รายการที่ 4 ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการนี้ค่ะ เหรียญหลวงปู่อินทร์วัดหนองลีค่ะ รายการที่ 5 เหรียญรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 200 บาทนะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ ด้านหน้ามีปิดแผ่นทองแบบนี้นะคะ รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ พระนาคปกเจ็ดเศียรนะคะ ที่ระลึกครบ 8 รอบหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ค่ะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทนะคะ รายการนี้หลวงปู่ทิมค่ะ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ จังหวัดพิจิตรค่ะ รายการที่ 8 หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้ค่ะก็เป็นพระรูปหล่อนะคะ รายการที่ 9 รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 นะคะ อุดกริ่งด้านล่างค่ะ เป็นรายการที่ 9 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 10 ค่ะ พระกิ่งหลวงปู่ดู่ค่ะ วัดสแกอยุธยานะคะ รายการที่ 10 หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 250 ค่ะ มีอุดกลิ่งด้านล่างนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่10ค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่11ค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ เป็นหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายการนี้เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ ปี 2513 ค่ะ สำหรับรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่300 บาทนะคะ หลวงพ่อแดงค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่12ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดค่ะ รายการที่12ค่ะ รายการที่12เปิดแบ่งปันอยู่ที่300นะคะ ต่อไปรายการที่13ค่ะ รายการนี้หลวงพ่อเอียค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีนะคะ รายการที่13ค่ะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่300นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่14ค่ะ รายการนี้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองค่ะ เป็นเหรียญเจริญพรล่างปี 2517 ค่ะ เนื้อกระไหล่เงินเก็บเลี่ยมกรอบสแตนเลสนะคะ รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่300ค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ รายการที่15ค่ะ สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยปาสาธิโกค่ะ เนื้อกระไหล่ทองค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ รายการที่15ค่ะ สำหรับรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่300นะคะ ด้านหลังจะมีเลขโค้ด663ค่ะ ออกวัดตะโกนะคะ ปี 2559 ค่ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ รายการที่ 16 หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะ รายการที่ 16 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรค่ะ เป็นเนื้อกระไหลทองค่ะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีนะคะ รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ปี 2507 ค่ะ ออกวัดป่าถ้ำขามจังหวัดสกลนครค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ รายการนี้หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลเงินนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ รายการนี้หนูแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ ลำดับต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ สำหรับรายการนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ เก็บเลี่ยมกรอบเป็นอย่างดีค่ะ หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 ค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้เหรียญพ่อท่านเขียวนะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 300 นะคะ รายการนี้ออกวัดทรงมนต์ปี 2513 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการนี้เป็นพระกริ่งหลวงพ่อแก้วนะคะ ออกวัดเครือวันค่ะ ด้านล่างนะคะ เป็นฐานเนื้อกระไหลทองค่ะ เป็นพระปิดตาพร้อมยันแบบนี้นะคะ รายการที่ 21 เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 ค่ะ ต่อไปค่ะ รายการที่ 22 ค่ะ สำหรับรายการนี้เป็นพระกริ่งเนื้อกระไหลทองนะคะ กรอบนอกเลี่ยมเป็นกรอบเนื้อทองแบบนี้เลยค่ะ เป็นสีทองนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 นะคะ รายการที่ 22 ค่ะ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรค่ะ องค์พระเก็บเลี่ยมกรอบอย่างดีค่ะ รายการนี้ค่ะ รายการที่ 23 ค่ะ สำหรับรายการนี้ก็เป็นกรอบสีทองนะคะ รายการที่ 23 เปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 ค่ะ รายการนี้เป็นพระปิดตาเนื้อว่านค่ะ เลี่ยมกรอบสีทองนะคะ ฝังเพชรรอบๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ 24 ค่ะ หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 นะคะ รายการนี้ค่ะ ต่อไปรายการที่ 25 ค่ะ รายการนี้เป็นพระกริ่งฐานสีทองแบบนี้นะคะ อุดกริ่งด้านในค่ะ รายการที่ 25 ค่ะ เป็นพระกริ่งมหาลาภนะคะ สำหรับรายการนี้ค่ะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีค่ะ หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่ 400 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 ค่ะ สำหรับรายการนี้ค่ะ เหรียญเจ้าสัวนะคะ เลี่ยมกรอบทองฝังเพชรรอบๆแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 26 ค่ะ สำหรับรายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่600 บาทนะคะ ด้านหลังของเหรียญจะมีรอยจานนะคะ รายการนี้รายการที่26ค่ะ ลำดับต่อไปรายการที่27ค่ะ รายการนี้หลวงพ่อโสธรค่ะ เป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองเลี่ยมกรอบทองนะคะ รายการที่27ค่ะ รายการนี้ออกวัดโสธรวรารามวรวิหารปี 2509 นะคะ จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ สำหรับรายการนี้หลวงพ่อโสธรหนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่28ค่ะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อปานค่ะ พิมพ์ทรงครุฑแบบนี้ค่ะ เลี่ยมกรอบทองลงยาค่ะ พร้อมฝังเพชรรอบๆแบบนี้ รายการที่28ค่ะ รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่29ค่ะ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะ รายการนี้ปี 2503 นะคะ จังหวัดเพชรบุรีค่ะ เลี่ยมกรอบทองอย่างดีนะคะ รายการที่29รายการนี้หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะคะ ต่อไปรายการที่30ค่ะ เป็นพระอุดกิ่งพระครูรุ่งนะคะ รายการที่30ค่ะ ออกวัดท่ากระบือนะคะ พระครูรุ่งค่ะ สำหรับรายการที่30หนูเปิดแบ่งปันอยู่ที่500 บาทนะคะ พระกิ่งพระครูรุ่งค่ะ สำหรับ EP นี้นะคะ ช่องน้องหญิงพระบ้านค่ะ ก็ฝากไว้ทั้งหมด 30 รายการค่ะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนค่ะ ปิดด่วนโทรหาหนูเบอร์โทร 064 973 8168 ค่ะ หรือแอดไลน์นะคะ ID Line เป็นเบอร์โทรเดียวกันได้เลยค่ะ สามารถสแกน QR Code ที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้ได้เลยค่ะ ขอชมภาพเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาหนูได้เลยนะคะ เป็น ID หรือเบอร์โทรID เป็นเบอร์โทรหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หนูจะส่งให้ทุกวันนะคะ บริการจัดส่งให้ฟรีค่ะ กรณีเก็บปลายทางจะมีเพิ่ม 50 บาทนะคะ พี่ๆชื่นชอบรายการไหนแจ้งน้องหญิงไว้ก่อนได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับ EP นี้ค่ะ ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนค่ะ ฝากพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องน้องหญิงพระบ้านไว้ด้วยนะคะ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับวันนี้น้องหญิงขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ